หลังจากที่ประเทศไทยได้ดำเนินมาตรการตัดไฟฟ้าและสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ส่งไปยังพื้นที่ชายแดนของเมียนมา สถานการณ์ภายในประเทศก็เริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ ชาวเมียนมาหลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นถึงความสิ้นหวังและปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นในบ้านเกิดของตนเอง โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบโดยตรง มีชาวเมียนมาคนหนึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความสะท้อนให้เห็นถึงสถานการณ์ภายในประเทศว่า พม่าทุกวันนี้ไม่ใช่ประเทศที่ประชาชนมีสิทธิ์เลือกอนาคตของตัวเองได้อีกต่อไปทุกสิ่งถูกควบคุมโดยผู้มีอำนาจการทำให้กลัวเป็นเครื่องมือหลักในการปกครองของรัฐบาลทหาร และเริ่มมีการสิ้นหวังเกี่ยวกับรัฐบาลที่ไม่ค่อยจริงจังกับการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เพราะพวกเขาคือคนที่เปิดทางให้แก๊งเหล่านี้เข้ามาตั้งฐานและดำเนินการ และคำถามที่เจอบ่อยมากในตอนนี้คือใครกันที่อนุญาตให้พวกนี้เข้ามา ใครกันที่ได้รับผลประโยชน์จากเงินที่ไหลเข้ามาอย่างมหาศาลประชาชนธรรมดาไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะหากกล้าตั้งคำถามถามก็อาจจะไม่มีวันได้กลับบ้านอีกเลย ภายในเมียนมา การดำเนินกิจกรรมผิดกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายคอลเซ็นเตอร์มักเกี่ยวพันกับบุคคลในแวดวงผู้มีอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นทหารหรือครอบครัวของเจ้าหน้าที่ระดับสูง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนทั่วไปไม่กล้าที่จะออกมาเคลื่อนไหวหรือเรียกร้องความยุติธรรม เพราะทุกคนรู้ดีว่าหากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่ควรยุ่งผลลัพธ์ที่ตามมาอาจเป็นการถูกอุ้มหายหรืออาจจะต้องเผชิญกับชะตากรรมที่เลวร้ายโดยไม่มีใครสามารถช่วยเหลือได้ มีรายงานว่าการตัดไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตในครั้งนี้ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อกลุ่มอาชญากรที่ดำเนินธุรกิจคอลเซ็นเตอร์ผิดกฎหมายในเขตพื้นที่ชายแดน อย่างไรก็ตามชาวเมียนมาทั่วไปก็ได้รับผลกระทบไปด้วย โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ต้องพึ่งพาไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตจากไทยเพื่อดำรงชีวิตไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กการสื่อสารหรือแม้แต่ระบบการศึกษาที่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเรียนออนไลน์หลายฝ่ายมองว่ามาตรการของไทยเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความเอาจริงเอาจังในการทำงาน ปัญหาของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้กลายเป็นหนึ่งในอาชญากรรมข้ามชาติที่ส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อประชาชนในหลายประเทศโดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ล่าสุดมีรายงานว่าทางการสามารถจับกลุ่มสมาชิกของขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้มากถึง ห้าหมื่นห้าพัน คนซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงจนน่าตกใจและสะท้อนให้เห็นว่าขบวนการนี้มีขนาดใหญ่และซับซ้อนเพียงใดการที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์สามารถจ้างคนทำงานในจำนวนมากขนาดนี้ได้นั่นหมายความว่าพวกเขามีเงินหมุนเวียนในระดับมหาศาลนอกจากนี้การดำเนินกิจการของขบวนการนี้ยังเป็นไปอย่างเป็นระบบและมีการจัดการที่เป็นมืออาชีพจนสามารถดำรงอยู่ได้เป็นเวลานานจนประชาชนจำนวนมากตั้งคำถามว่าเหตุใดพวกเขาจึงสามารถหลบเลี่ยงการจับกุมและดำเนินกิจกรรมอาชญากรรมได้อย่างต่อเนื่องหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์สามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องคือการที่พวกเขามีฐานปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ที่ยากต่อการเข้าถึงของเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ชายแดนที่มีข้อจำกัดด้านกฎหมายหรืออยู่ในประเทศที่มีการบริหารจัดการความมั่นคงภายในที่อ่อนแอ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ของบางประเทศอาจมีส่วนรู้เห็น หรือให้การสนับสนุนโดยตรงหรือโดยอ้อมต่อขบวนการนี้ ซึ่งยิ่งทำให้การดำเนินคดีเป็นไปอย่างยากลำบาก ในกรณีของประเทศเมียนมามีข้อสังเกตว่ารัฐบาลอาจมีบทบาทในการสนับสนุนขบวนการนี้ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เนื่องจากปัจจุบันรัฐบาลทหารเมียนมาถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมข้ามชาติหลายประเภท รวมถึงการค้ามนุษย์การพนันออนไลน์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้มหาศาลให้กับกลุ่มอิทธิพลในประเทศ อย่างไรก็ตามรัฐบาลเมียนมายังคงปฏิเสธไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับกลุ่มเหล่านี้ ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นความรับผิดชอบของพลเมืองเมียนมา หรือพลเรือนต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศ แต่เป็นฝีมือของกลุ่มอาชญากรที่ลักลอบเข้ามาจากชายแดนของประเทศเพื่อนบ้าน สถานการณ์ดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของรัฐบาลเมียนมา ในการผลักภาระความรับผิดชอบไปยังประเทศเพื่อนบ้าน โดยเมียนมาเรียกร้องให้ประเทศในภูมิภาคร่วมมือกันในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ และป้องกันไม่ให้ผู้กระทำความผิดใช้ช่องโหว่ของชายแดนเพื่อหลบหนีจากการจับกุม อย่างไรก็ตาม หลายฝ่ายมองว่าการแก้ไขปัญหาแบบนี้ จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้หากปราศจากความร่วมมืออย่างจริงจังจากรัฐบาลเมียนมาเอง การที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์สามารถดำเนินการได้อย่างอิสระภายในเมียนมาเป็นเวลานาน นั่นจึงทำให้เกิดข้อสงสัยว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐบางกลุ่มให้การสนับสนุนหรือไม่ เนื่องจากในหลายกรณีพบว่าผู้เสียหายที่ถูกหลอกให้เดินทางไปทำงานในเมียนมา แต่กลับไม่สามารถหลบหนีออกมาได้ง่ายๆ และยังมีการเปิดเผยว่าในบางพื้นที่ของเมียนมา กลุ่มอาชญากรที่เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีอิทธิพลเหนือเจ้าหน้าที่รัฐในท้องถิ่น ซึ่งทำให้การเข้าจับกลุ่มและปราบปรามเป็นไปได้ยาก ปัจจุบันหลายประเทศเริ่มให้ความสำคัญกับการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์มากขึ้น โดยมีการดำเนินมาตรการที่เข้มงวดขึ้นทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับภูมิภาค อย่างไรก็ตามการแก้ไขปัญหานี้ในระยะยาวจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างประเทศในภูมิภาคอย่างจริงจัง เนื่องจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์มักใช้ช่องโหว่ของระบบกฎหมายที่แตกต่างกันในแต่ละประเทศเป็นช่องทางในการดำเนินการ ดังนั้นนอกจากการดำเนินการปราบปรามแล้ว ยังต้องมีการพัฒนาแนวทางป้องกันที่มีประสิทธิภาพ เช่น การสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนเกี่ยวกับกลโกงของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และการพัฒนาเทคโนโลยีในการติดตามและตรวจสอบธุรกรรมที่น่าสงสัย สุดท้ายนี้นะครับ ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของอาชญากรรมข้ามชาติ ที่ต้องการความร่วมมือจากหลายฝ่ายในการจัดการ การที่มีการจับกุมผู้เกี่ยวข้องมากถึง ห้าหมื่นห้าพัน คนเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการแก้ไขปัญหาเท่านั้น สิ่งสำคัญคือการสร้างกลไกการป้องกันที่ยั่งยืน และดำเนินการกวาดล้างอย่างต่อเนื่อง เพื่อไม่ให้ขบวนการนี้สามารถกลับมาสร้างความเสียหายให้กับประชาชน และเศรษฐกิจของประเทศต่างๆ ได้อีกในอนาคต